สวัสดีครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ให้ FC ทางช่อง ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ วันนี้ก็วันที่ 23 นะครับเนาะ 23 ตุลาคม ปี 67 วันนี้ก็วันพุธนะครับเนาะ วันพุธ วันพุธก็มีฮานอย มีลาวพัฒนาด้วยนะครับ ก็มีเวลาก็ตรวจไว้ที่ฮานอย ลาวพัฒนานะครับเนาะ ให้ FC ทางช่องเหมือนเดิม คลิปนี้ก็เป็นของรัฐบาลไทยไปก่อนนะครับเนาะ ของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 67 นะครับ วันนี้เป็นของคุณลุงใจดีนะครับเนาะ ให้แนวทางมาแล้ว จริงให้มากับเมื่อวานนะครับเนาะ เพิ่งมีเวลาลงนะครับเนาะ มันเพิ่งมีเวลาลง ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ เผื่อมีคนชอบแนวทางของคุณลุงก็จะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเนาะ ไปลุ้นรางวัลกัน ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ ที่มุกดาหาร สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ชมท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆ ลมพัดเย็นๆ เหมือนเดิมนะครับเนาะ บรรยากาศดีๆ ธรรมชาติสวยๆ นะครับ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะ บรรยากาศดีมากนะครับเนาะ บรรยากาศดีจริงๆ วิวก็สวยนะครับเนาะ ลมพัดเย็นดีมาก ถ้าเป็นตอนเย็นนะครับเนาะ มานั่งกินข้าวกินปลากัน บรรยากาศน่าจะดีมากครับเนาะ แต่ผมไปบ่ายๆ นะครับเนาะ ไปบ่ายๆ แต่ก็ยังลมพัดเย็นดีนะครับ น่าไปอีกรอบสองเหลือเกินเนาะ บ่าวสามเพิ่งเคยไปครั้งแรกนะครับเนาะ อันนี้ยังเป็นบ่ายๆ นะครับเนาะ ร้านอาหารก็ยังไม่ลงเท่าไหร่นะครับ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม เหมือนทุกครั้งนะครับเนาะ เหมือนทุกคลิป ก่อนอื่นดูผลเมื่องวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ของคุณลุงใจดี งวดวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา บนล่างนะครับ คุณลุงใจดีให้มาวิ่ง 1 รอง 3 นะครับเนาะ วิ่ง 1 รอง 3 จับคู่ให้ก็ 15 16 17 18 28 38 แล้วก็ 35 นะครับ ก็เสียดายนะครับเนาะ ไม่เข้านะครับ คุณลุงใจดีให้วิ่ง 1 วิ่ง 3 แนวทางรัฐบาลไทยเขาออกล่าง 00 3 ตัวบนก็ 6962 นะครับ 962 วิ่ง 1 วิ่ง 3 เขาออกผ่ากลางนะครับเนาะ ผ่ากลางเลข 2 แน่นอนมากเลย ลุงใจดีจับคู่ให้ 15 16 ถ้าวิ่ง 2 ก็คง 626 เต็มๆ นะครับเนาะ ถ้าวิ่ง 2 แต่คุณลุงใจดีวิ่ง 1 รอง 3 นะครับ ก็เลยเฉียดนะครับเนาะ ได้แค่เฉียด ลุงใจดีเน้นให้ที่ 15 เลยนะครับเนาะ 15 18 แล้วก็ 28 38 นะครับ เจ็ดคู่ของคุณลุงใจดี แกไม่มีชุดสามตัวนะ เคยถามแกแล้ว ไม่มีชุดสามตัวเหรอ แกบอกไม่ค่อยถนัดนะครับ แกบอกหาไม่ค่อยได้นะครับเนาะ หาไม่ค่อยเจอ แกก็เลยไม่เอาดีกว่า ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็งวดที่แล้วก็เลขวิ่งเลขตั้งหลักไม่เข้านะครับเนาะ ก็อย่างที่เคยบอก จับคู่ก็ลำบากนะครับ ไม่ว่าเซียนไหนก็แล้วแต่ครับเนาะ เลขวิ่งเลขตั้งหลักไม่มา จับคู่ลำบาก ก็งวดนี้คุณลุงใจดีให้มาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใครสะดวกจดจดไว้นะครับ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็เราแคปเหมือนเดิม ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ คุณลุงใจดีก็ย้ำมานะครับเนาะ เป็นแนวทาง เป็นทางเลือกให้ FC ครับเนาะ เผื่อชอบจะได้เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้บนล่างนะครับ วิ่ง 5 รอง 3 นะครับ ใครสะดวกจดจดไว้นะครับ วิ่ง 5 รอง 3 หรือเด่น 5 รอง 3 นะครับ จับคู่เจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับ คุณลุงใจดีตามสไตล์แกเนาะ แกให้เจ็ดคู่เหมือนเดิม เน้นให้สี่คู่ สามคู่แล้วแต่แกนะครับเนาะ แล้วแต่แกว่าตัวไหนมันเด็ดสุด ตัวนี้บนล่างวิ่ง 5 รอง 3 จับคู่ 38 35 32 63 85 25 แล้วก็ 28 นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ บนล่างนะครับ บนล่างวิ่ง 5 รอง 3 จับคู่ 38 35 32 63 85 25 แล้วก็ 28 นะครับ เจ็ดคู่นี้ให้เน้นที่ 38 35 แล้วก็ 63 แล้วก็ 28 นะครับ เน้นให้สี่คู่นะครับ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆ 38 35 63 แล้วก็ 28 นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางคุณลุงใจดีครับเนาะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 67 นะครับ เลขสวยนะครับเนาะ เลขสวย 28 ก็เคยออกมาแล้วนะครับ 28 แต่ 63 นี่ยังครับเนาะ 63 งวดนี้ 6 ยังเหลืออยู่อีกไหม คุณลุงใจดีติดมาคู่หนึ่งนะครับ แกเด่น 5 รอง 3 นะครับเนาะ แกจับคู่ให้ 63 ให้ ไม่แน่นะครับเนาะ บางคนก็บอกว่า 6 ทั้งปีครับ เขาบอก 6 ทั้งปี 60 มา 10 งวด 15 งวด บางคนก็บอกไปนะครับเนาะ ไม่แน่นะครับเนาะ ลุ้นกันไปครับเนาะ เลขทุกตัวนะครับ มีสิทธิ์ออกหมดนะครับเนาะ กองฉลากไม่มีเลขดับนะครับ ออกแล้วออกได้อีกนะครับ ไม่มีตัวดับ ออกได้หมด แต่ว่าบรรดาเซียนทำมาเพื่อให้ลดต้นทุนครับเนาะ แล้วก็เพื่อจะหาดึงตัวเด็ด ตัวเน้น ตัวทีเด็ดมาให้ FC เฉย ประมาณนี้ครับเนาะ ดูลูกประหยัดงบไป ก็ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางคุณลุงใจดีงวดนี้ 1 พฤศจิกายน ปี 67 ใครชอบก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะ หรือว่าไปหาหยิบจับ N3 อะไรก็แล้วแต่เนาะ N3 น่าจะหาซื้อยากครับเนาะ N3 บ่าวสารคามหายังไม่เจอนะครับเนาะ ถ้ามี FC อยู่สมุทรปราการตรงไหนมีที่ซื้อ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่า N3 ขายอยู่ที่ไหน <coughs> มีแต่ในกรุงเทพเนาะ บ่าวสารคามค้นหาดูในกรุงเทพเยอะมาก สมุทรปราการยังไม่เจอนะครับเนาะ ยังไม่เจอ ว่าจะแวะไปอุดหนุนซะหน่อยครับเนาะ คนชอบตัวเลข หาไม่เจอ ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ก็ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับ ของคุณลุงใจดีครับเนาะ ถ้าชอบนะครับเนาะ ถ้าชอบ หรือไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่นก็ได้นะครับเนาะ ว่าใกล้เคียงกันไหม หรือว่าถ้าจะไม่ชอบที่คุณลุงใจดีจับคู่ให้ก็เอาเฉพาะเลขเด่นนะครับเนาะ เลขเด่นเลขวิ่งของคุณลุงไปประกบกับคนอื่นก็ได้นะครับเนาะ ตัวเองได้มาจากไหนก็แล้วแต่ หรือว่าไปหามาจากเซียนไหน อาจารย์ไหนก็แล้วแต่ครับ ไปประกบกันเลยก็ได้ ประกบกันเลยได้เลยนะครับเนาะ 5 กับ 3 แกเด่น 5 กับ 3 คุณลุงใจดีถึงจับคู่ไม่เข้า เลขวิ่งก็ยังทำงานอยู่เรื่อยๆครับเนาะ ถึงจะไม่มาทุกงวดแต่ก็ยังมาเรื่อยๆนะครับ เลขเด่นคุณลุงใจดี อย่างงวดที่แล้วแกให้ 16 ไป เขาก็ออก 2662 ครับเนาะ เฉียดไปนะครับเนาะ เสียดายแทนแกเหมือนกันนะครับเนาะ แกไม่ถูกนะครับ ถามแกแล้วแกก็ไม่ถูก ก็ประมาณนี้นะครับ มีเวลาต่อได้ที่ฮานอยและลาวพัฒนาให้ FC ทางช่องนะครับเนาะ คลิปนี้รัฐบาลไทยไปก่อน แล้วก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ